บริเวณนี้เป็นชั้นบนที่องค์ เจดีย์วัดหงษ์ทอง ด้านล่างนี่ก็จะเห็น เป็นทะเลแล้วก็ภูเขาอยู่ไกลๆนั่นชัดเจนเลยตรงนั้นก็จะเป็นป่าแสม ป่าชายเลนอยู่ตรงโน้น นี่เป็นด้านบน นี่เป็นองค์เจดีย์ ถ้า เราจะเดินไปตรงนี้ก็จะเห็น ทะเลวิวมองด้านบน นี่คือ ส่วนที่ มองออกไปทะเล มีภูเขามีอะไรมองเห็นอยู่ไกลๆนู่นเราจะเห็นแนวภูเขา เป็นทิวเขา แนวทะเล เมื่อสักครู่นี้ใน คลิปที่แล้วผมไปอยู่ตรงนู้น ตรงสกายวอล์กตรงนู้น แล้วก็เดินมาทางนี้ อยู่ข้างๆกันคือเมื่อก่อนนี่ก็แผ่นดินถึงกันก็เดินมาหากันได้ทุกวันนี้ก็ต้อง เชื่อมต่อด้วยสะพาน มันเป็นอาคารที่ ขึ้นลิฟต์ไปชมวิวด้านบน ไปนู่นมีคนอยู่ไกลๆข้างบน เราจะเห็น เป็น องค์เจดีย์ มองจากด้านบนขององค์เจดีย์ก็จะเป็นมุม ทางนู้นที่ทางเข้าที่เดินมาทางนู้น เนี่ย คือวัดเขาก็ ถ้าเป็นสภาพปกติก็เป็นวัดที่ ไม่ใหญ่มากก็มีอาคารอยู่ไม่กี่หลังนะก็มี อาคารมี เจดีย์มีโบสถ์ แล้วก็ ทีนี้เขามาสร้างอาคารนี้ขึ้นมาเป็นอาคารสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ แผ่นดินหายไปเป็นป่าชายเลนเป็นน้ำก็วัดก็อยู่ด้านบน บนน้ำบนทะเลไปเลย เนื้อที่ที่เป็นแผ่นดินก็หาย ไป เรียบร้อย นะ บริเวณนี้ก็เป็นแนว หินกันน้ำ ไกลๆนู่นก็จะเป็น ต้นแสมเป็นแนวป่าชายเลนเวลาน้ำขึ้นก็จะน้ำเต็มหมดเลยบริเวณนี้ แต่ที่เห็นมองอยู่ด้านล่างเห็นดำๆเนี่ยคือปูแสม ดำๆเนี่ยปูจริงๆไม่ใช่ขี้โคลน คือขี้โคลนก็เป็นขี้โคลนแต่ส่วนที่เป็นดำๆเป็น เม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดที่เรามองเห็นไกลๆนั่นคือปู คือดำเป็นพืชไปหมดเลยคือปูอย่างเดียวเลย มีแต่ปู เนี่ย ก็ จะประมาณนี้ด้านบนนะ เดี๋ยวก็จะไปจุดอื่นต่อ